สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading นี่คือ Pick a Card อนาคตความรัก อี พี ที่ สิบ แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าอนาคตความรักของคุณจะเป็นยังไง ในทุกๆ อี พี ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ถ้าคุณได้เจอเจอ อี พี ไหนก็ถือว่าช่วงเวลานั้นแหละ ที่มีบางสิ่งบางอย่างอยากที่จะให้คุณได้ล่วงรู้ในเรื่องราวอนาคตความรักของคุณนั่นเอง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายและขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง Facebook Instagram ไลน์ แอดใหม่ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบไว้ให้ทั้งหมดเลยนะ เอาละทำใจให้สงบค่ะ ทำใจให้สบายนะ แล้วก็อาจจะใช้วิธีค่อยๆหลับตาแล้วก็ลืมตาขึ้นช้าๆก็ได้ เพื่อที่เราจะได้เห็นชัดขึ้นว่าการ์ดกองไหนที่คุณรู้สึกแหมมีแรงดึงดูดจังเลยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เอาละค่ะ น่าจะตัดสินใจเลือกได้แล้วนะ ว่ากองไหน เดี๋ยวเราเริ่มจากการ์ดกองที่หนึ่งก่อนนะคะ หนึ่ง สอง จากซ้ายไปขวานะคะ เริ่มจากกองที่หนึ่งก่อนนะ การ์ดกองที่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขอทราบอนาคตความรักคุณที่เลือกการ์ดกองที่หนึ่ง อนาคตความรักคนที่เลือกการ์ดกองที่หนึ่งค่ะ ว้าว โอเค คุณที่เลือกการ์ดกองที่หนึ่งคุณมีเกณฑ์จะตัดสินใจบล็อกหรือว่ายุติความสัมพันธ์กับคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่จริงๆนะ แย่มานานมากแล้วด้วยนะคะ คนที่ปล่อยให้คุณต้องมานั่งคอยตามนะคะ คอยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน work ซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่ไหวนะ คุณโฮไม่ไหวนะ มีความเป็นไปได้ว่าในเร็วๆนี้แหละ คุณตัดสินใจบล็อกยุติความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้อาจจะไปไปมามาในความสัมพันธ์อยู่สักระยะ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิกนะคะ เดี๋ยวดี แล้วก็เดี๋ยวไม่ดีอีกแล้ว หรือว่าอาจจะสับกัน ใครคนนั้นอาจจะบล็อกคุณกระทันหันแล้วทำให้คุณเครียด มันพูดไม่ออกอ่ะ คุณอยากจะสื่อสาร แต่มันสื่อสารไม่ได้ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ในท้ายที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำให้คุณรู้สึกคิดได้ เวลาทำให้คุณรู้สึกคิดได้ ทำใจยอมรับกับมันแล้วก็อาจจะตัดสินใจนะคะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์เพื่อมีเกณฑ์การจะเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการ transform หมายถึงว่า transform ตัวเองเนี่ยจากการที่เป็นฝ่ายไล่ล่าหรือวิ่งไล่ตามความรักแต่นับจากนี้คุณจะไม่ได้เป็นฝ่ายต้องวิ่งไล่ล่าหรือวิ่งตามความรักเพราะจะมีความรักที่ดีเข้ามาทักทายในชีวิตคุณอย่างเหลือเชื่ออย่างไม่คาดฝันด้วยนะคะการเดินทางมาของอัศวินในชุดเกราะส่องแสงประกายอยู่ตรงนี้และ The Sun คือการเริ่มต้นใหม่รักครั้งใหม่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ กับคนคนนี้นะคะที่เคยทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะเจ็บปวดสูญเสียความเป็นตัวเองเนี่ยผู้อ่านมองดูว่าต่อให้เขาพยายามจะ reunion แต่ความที่คุณเปลี่ยนไปแล้วมองดูว่าคุณจะไม่รับเขากลับเข้ามาในชีวิตนะคุณจะตัดสินใจ reject ใครบางคนออกจากชีวิตคุณในเร็วๆนี้และมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่ได้พบเจอรักครั้งใหม่ค่อนข้างจะรวดเร็วอาจจะในห้วงเวลาเดียวกันหรือไล่ๆกันจากการที่คุณตัดสินใจปิดจบความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้พอเถอะไม่สามารถที่จะยื้อหรือว่าเหนี่ยวรั้งต่อไปได้นะคะทีนี้ใครบางคนที่อาจจะอยู่คนเดียวมานานแล้วนะคะ คุณอาจจะเคยคิดถึงคนที่ใช่มาตลอดชีวิตแต่ทำไมมันไม่ได้เจอสักทีมันติดตรงไหนอะไรยังไงคนที่เข้ามาก็อาจจะรู้สึกมันยังไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่ energy ตัวคุณมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ว่าจะจากการเดินทางนะคะจากการงานจากการเรียนนะคะจะนำพาให้คุณได้พบเจอคู่ของคุณนะคะเนื้อคู่ของคุณและคนคนนี้เป็นคู่แท้ด้วยนะคะแต่เป็นความรักครั้งใหม่เป็นสิ่งใหม่ๆเป็นอะไรที่แตกต่างออกไปจากเดิมมันเกิดจากการที่คุณมีเหตุจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองแบบไม่น่าเชื่อด้วยนะคะตัวคุณเองนี่แหละอาจจะตัดสินใจเดินทางไปบางสถานที่เดินทางไปทำงานเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนที่เรียนผู้อ่านไม่ได้บอกว่าคุณจะถูกไล่ออกอะไรนะหมายถึงมันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่จะนำพาให้คุณได้พบเจอกับรักแท้คู่แท้หรือว่าเนื้อคู่ที่คุณเฝ้ารอคอยกันมาเนิ่นนานนั่นเองนะก็มีเกณฑ์จะได้พบเจอในเร็วๆนี้หนึ่งเดือนขึ้นไปหนึ่งจนถึงหกเดือนบวกลบประมาณนี้นะถ้าท่านใดมีคนคุยอยู่แล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมันติดติดดับดับบอกเลยความไม่ชัดเจนก็ยังคงอยู่นะคะคุณเครียดไม่ไหวจริงๆไอ้ความที่คุณไม่ไหวนี่แหละตัดสินใจให้คุณปิดจบแน่ๆนะคะตัดสินใจเลือกนะคะ energy ใหม่หรือว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกใจฟูทำให้คุณรู้สึกว่ามีความหวังทำให้คุณมองเห็นอนาคตความรักในวันข้างหน้ากับคนคนนี้บางทีนะคะคนที่เลือกการ์ดใบที่หนึ่งเนี่ยคุณโฟกัสผิดคนหรือเข้าใจผิดคนนะคะคุณอาจจะคิดว่าคนที่ดิวอยู่อ่ะคือคนที่ใช่ แต่ดูสถานการณ์โดยรวมแล้วมันไม่มีความสุขเลยในความสัมพันธ์ พอคุณตัดสินใจปล่อยมือคนที่ใช่ที่แท้จริงนะคะ ก็เข้ามาในชีวิตคุณจนได้ คนที่ไม่ได้เข้ามาขายฝันอะคนที่เข้ามาทำให้มันเกิดขึ้นจริงก็เข้ามาในเร็วๆวันนี้ด้วยนะคะ การเดินทางมาเจอเจอกันอยู่ตรงนี้ค่ะ ถ้าท่านใดได้เพิ่งคุยนะเพิ่งคุยเพิ่งสานสัมพันธ์ มีเกณฑ์แล้วนะว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณในเร็วๆนี้ โดยที่ไม่สนใจอุปสรรคใดๆเลย ไม่ว่ายังไงเขาก็จะต้องเดินทางมาเจอเจอคุณให้ได้ อุปสรรคในเรื่องเวลา ในเรื่องงานของเขา หรือว่าในพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลกันก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เพราะไม่ว่ายังไงเขาจะเดินทางมาเพื่อที่จะสานต่อความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุสิงห์ดูอ่ะขออภัยค่ะธาตุสิงห์ยังไงก่อน ราศีสิงห์ด้วยนะคะ แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมภ์ คุณจะได้รับโชคลาภทางความรักนะคะ จากชาวราศีพิจิกนั่นเองนะ แต่ว่าคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งใหม่ๆเยอะมากเลย คุณได้เลือกการ์ดกองที่หนึ่งนะอ่ะคนมีคู่นะคะ มีความเป็นไปได้ว่าแผลแผนในเรื่องการอยู่ด้วยกันอ่ะมันติดติดดับดับเครียดเหลือเกิน คิดถึงเหลือเกิน เมื่อไหร่จะได้อยู่ด้วยกันนะคะอีก สี่ สัปดาห์หรือ สี่ เดือน คู่ของคุณเดินทางมาหา พูดคุยในเรื่องอนาคต แล้วก็มีเกณฑ์การโยกย้ายถิ่นฐานเปลี่ยนที่ใหม่ การแต่งงาน การจดทะเบียนสมรส วีซ่าที่เฝ้าหวังเฝ้ารอนะคะ จะสำเร็จในเร็ววันด้วยนะ จากการที่คุณอาจจะเปลี่ยนคนให้คำปรึกษา หรือจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาช่วยเหลือคุณให้เอกสารน่ะมันผ่านง่ายขึ้น คุณทั้งคู่ก็มีเกณฑ์อยู่ด้วยกัน คุณมีเกณฑ์การแต่งงานอยู่แล้วนะคะ เพราะ Six of Cups อยู่ตรงนั้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณจะได้สร้างครอบครัวกับคนรักของคุณนั่นเอง แหม คุณที่เลือกการ์ดกองที่หนึ่งบอกแล้วว่ามันคือการเริ่มต้นที่ดีกับคนที่ใช่ คนก่อนหน้านี้อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆคุณมี option คุณมี choice คุณมีทางเลือกนะคะ ตัดสินใจเลือกให้ดีด้วย ทีนี้ฝากไว้นิดนึง บางท่านก็มีเกณฑ์นะคะ นับจากนี้นะ คนที่คุณบล็อกเข้าไปอาจจะติดต่อสื่อสารกลับมาขอโอกาส คุณมีเกณฑ์จะตัดสินใจเลือกระหว่างรักครั้งใหม่กับรักครั้งเก่า คนใหม่กับคนที่เคยดีล ถ้าใครบอกว่าฉันไม่มีไม่เป็นไรคนใหม่เข้ามาค่ะ แต่คนคนนี้เป็นคู่แท้ที่คุณเฝ้าฝันเฝ้ารอ หรือว่าเฝ้าอธิษฐานมานานนั่นเอง กรี๊ดได้เลยการ์ดกองที่หนึ่งนะ คุณมีสิทธิ์มีโอกาสเลือกแล้วคุณก็ได้พบเจอ soulmate ของคุณ ได้อยู่ด้วยกันกับคนรัก แล้วก็มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะคะ Answer of Angel มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ใครบางคนที่คุณบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณเวลานี้นะเขารอคอยคุณปลดบล็อกอยู่ แต่ถ้าคุณไม่ปลดผู้อ่านมองดูว่าคุณที่เลือกการ์ดกองหนึ่งเขาจะอวตารมานะคะ เป็น Facebook ใหม่ เป็นอะไรใหม่ๆเข้ามาเพื่อสื่อสาร แต่ทีนี้เนี่ย energy ออกมาบอกว่า vibration เก่าคุณอาจจะ reject ออก เพราะคุณต้องการ the sun ของคุณ คุณต้องการ new love life new beginning ด้วยสำหรับบางท่านนะ เพราะว่าบางทีการกลับมาของเขาเนี่ย มันช้าเกินไปจริงๆแหละนะ เอาละค่ะไหนดูซิอืม forgiveness เรียนรู้แล้วก็ก้าวต่อไปได้เลยนะ Angel ออกมาบอกว่าแบบนั้นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าอะไรที่มันไม่ไม่ลงตัวเนี่ย มองดูว่ามันจะน่าที่จะไม่ใช่คนของเราหรือไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ อีกไม่นานเกินรอเห็นไหมคะ within the next few weeks ทุกสิ่งที่คุณต้องการรักครั้งใหม่หรือนะคะ รักความรักความสัมพันธ์ที่ดี การได้อยู่ร่วมกันกับคุณ คนที่ชัดเจนที่จะเข้ามาในชีวิต คนที่ไม่ชัดเจนไม่ลงตัวจะถูกตัดออกไป คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับคนที่จะเข้ามาแล้วอ่ะ เป็นตัวตนจริง เป็นรักที่แท้จริง เป็นของจริงที่คุณจะต้องเจอนั่นเองนะ เอาละไหนดูซิอืม standing on your power นะ ให้รู้ไว้เลยว่าคุณนะมี พลังนะคะ แรงดึงดูดภายในตัวตนของคุณเยอะนะคะ และในตอนนี้คุณกำลังดึงดูด soulmate ของคุณเข้ามาแบบเต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มีความเชื่อไว้เลยว่า ไอ้สิ่งที่คุณคิดไว้อะคุณได้แน่นอนไม่พลาดเป้านะคะ ดังนั้นคุณได้เลือกการ์ดกองที่หนึ่งต้องการอะไรบ้างพิมพ์ไปเลยนะคะ เพราะไม่พลาดเป้าแน่ คุณได้แน่ๆในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณอยากที่จะเข้มแข็ง คุณก็จะเข้มแข็งและมี power มีกำลังพอที่จะตัดสินใจ คัดคนที่ไม่ใช่ออกแล้วก็เลือกคนที่ใช่เข้ามาในชีวิต คนโสดมีคนเข้ามาให้เลือกแน่ๆ และอย่าลืมว่าบางท่านมีเกณฑ์ตัดสินใจเลือกระหว่างคนเก่ากับคนใหม่ แต่คุณมีความเชื่อในความรักที่ดี คุณมีความเชื่อว่าคุณคู่ควรกับรักที่ดีดังนั้น คุณเปลี่ยนไปแล้ว คุณไม่ใช่คนคนเดิมที่จะมานั่งรอใครบางคนนะคะ ที่จะตัดสินใจเลือกคุณเหมือนกับคุณเป็นบ้านพัก หรือว่าเลือกคุณเหมือนกับอาหารในช่องแช่แข็งอย่างนั้นไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีคนมีคู่นะคะ พลังแห่งครอบครัว พลังแห่งความรักนะ ก็จะช่วยทำให้คุณทั้งคู่นะคะสำเร็จแล้วก็ได้อยู่ด้วยกันเร็วกว่าที่คาดคิดด้วย ขอข้อความนะคะ จาก Universe สำหรับคุณไหนดูซิอืม Awakening ค่ะ ในท้ายที่สุดนะคะ การเรียนรู้ทำให้คุณเติบโต เพราะเมื่อคุณเติบโต คุณจะเข้าใจได้ว่าคุณต้องการอะไรมากที่สุด ทีนี้พอมันชัดซะจนคุณรู้นะคะ มีเป้าหมาย คุณก็ตัดสินใจเลือกไม่ผิดจริงๆ Energy นี้ออกมาบอกด้วยว่าถ้ามีเวลานั่งสมาธิหรือว่าทำสมาธิก่อนนอน สูดลมหายใจเข้าและออกนะคะ อย่างน้อยๆประมาณสักหนึ่งนาทีก็ยังดีตั้งเวลาที่มือถือแล้วก็ลองดูก็ได้นะคะ แล้วก็ให้คิดถึงแต่สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข หรือผลลัพธ์ในชีวิตที่คุณต้องการ รับรองเลยว่าอนาคตของคุณไม่ใช่แค่เรื่องความรักเท่านั้นนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องเรียนก็จะดีวันดีคืนด้วยเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คุณที่เลือกการ์ดกองที่สองเรามาดูอนาคตความรักของคุณกันหน่อย การ์ดกองที่สองนะคะ อนาคตความรักของคุณจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คุณที่เลือกการ์ดกองที่สอง ขอทราบ energy อนาคตความรักสำหรับคุณที่เลือกการ์ดกองที่สองค่ะอนาคตความรักคุณที่เลือกการ์ดกองที่สอง Four of Pentacles, Six of Swords, Strength แหมคุณที่เลือกการ์ดกองที่สองนี้คุณมีโอกาสดีโอกาสครั้งสำคัญเข้ามาทีเดียวนะ การ์ดกองที่สองความรักความสัมพันธ์รวมถึงชีวิตโดยรวมมันเป็นไปดั่งใจจริงๆนะ อนาคตความรักของคุณก็คือนะคะคุณจะเป็นฝ่ายตัดสินใจแล้วก็อยู่เหนือความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เอ่อ energy ออกมาบอกว่าความรักของคุณจะพัฒนาดีวันดีคืนนะคะอะไรที่มันไม่เข้าใจอะไรที่มันไม่ลงตัวไม่ชัดเจนมันจะมีการเคลียร์ปิดจบในเร็วๆนี้นะคะจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นหรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะอาจจะกลายเป็นคู่รักกันก็ได้นะคะหรือว่าบางท่านคุณมีโอกาสได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดีคุณมีตัวเลือกดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ และชาวราศีสิงห์มีความเป็นไปได้ว่าชาวราศีกันอาจจะให้โชคลาภคุณในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วย คุณมีเกณฑ์การเดินทางไปเจอเจอคู่ของคุณนะคะ หรือไม่ก็คู่ของคุณนะเดินทางมาเจอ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 กันเรื่องอะไร ไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะ เจอเจอกันเพื่อทำให้อนาคตที่มันมีอยู่เนี่ยมั่นคงมากยิ่งขึ้น คุณมีเกณฑ์ได้รับของกำนัลของขวัญของฝากจากคู่รักของคุณ หรือจากคนที่คุณคุยด้วยนะ ที่เริ่มเริ่มคุยอยู่บอกเลยว่ามีความชัดเจนตั้งแต่ต้นจนจบจริงๆนะ แต่ในความรักครั้งนี้ผู้อ่านมองดูว่า energy ของ Hermit ขึ้นนั่นหมายความว่า ไม่รีบร้อน ใช้สติปัญญานะคะ ไม่จำเป็นต้องเร่งร้อน เพราะทุกอย่างต้องการเวลา และยังบอกคุณอีกว่าสิ่งที่คุณคิดไว้ลึกๆภายในใจมันกำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้แล้วด้วยนะ Six of Swords คือก็เข้ามาอย่างรวดเร็วเหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงชีพจรลงเท้าเกิดขึ้นที่ฝั่งคุณค่อนข้างเยอะนะ คุณมีเกณฑ์จะต้องเดินทางนับจากนี้เกินกว่าสองครั้งนะคะ ไปต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดนะคะ เกี่ยวเนื่องกับความรักการงานการเงินและการเรียนแต่ที่แน่ๆนะคะ Energy ออกมาบอกว่ามีเหรียญมีโอกาสใหม่เกิดขึ้น ดังนั้นคุณคนโสดคะมีเฮนะ หลังจากที่โสดมานานก็มีความเป็นไปได้ว่าว่าด้วยเรื่องของการเดินทางอะค่ะ การเรียนหรือว่าเพื่อนของคุณนะคะ อาจจะชักพาให้คุณได้เจอเจอกับโอกาสครั้งสำคัญที่จะได้เจอคนที่ถูกใจ ที่จะได้เจอความรักที่ดี แต่การคุณจะเลือกเขาหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะอย่างที่ผู้อ่านบอกว่า energy มันปิดจบก็คือคุณต้องใช้เวลาไม่จำเป็นต้องรีบร้อน มันเหมือนมีเกณฑ์การเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ แต่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องโฟกัสหรือรีบเลือก ทุกอย่างอ่ะจะต้องอาศัยเวลาแล้วคุณก็จะได้ทุกอย่างนะคะ ตรงตามที่คุณต้องการในท้ายที่สุดสุดนะคะ คุณก็จะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ก็คือได้สิ่งที่คุณต้องการ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะบอกเลยว่าใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยทีเดียวแหละนะคะสำหรับความรักที่มีประเด็นผู้อ่านมองไม่เห็นว่ามันมีประเด็นอะไร คุณ move on คุณเริ่มต้นใหม่นะ แล้วบอกเลยว่าดูสิคะเหรียญเต็มไม้เต็มมือเลย เรียกได้ว่า lucky in love lucky in game นะ คุณได้เลือกรักเอ่อขออภัยค่ะ คุณได้เลือกการ์ดกองที่สองคือ เรื่องความรักเหมือนว่าคุณที่เลือกการ์ดกองที่สองที่คุณโฟกัสไปเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตของคุณเยอะซะด้วยสิ แต่ทำยังไงได้ความรักมันก็เข้ามา ดังนั้นก็ balance ให้ลงตัวนะคะ ออกเดทสานสัมพันธ์ และไหนจะต้องวิ่งนะคะ วิ่งในเรื่องของงานอีกนะคะหรืออาจจะต้องมีเรื่องเรียนอีกนะคะ อาจจะมีทริปทำบุญการเดินทางเพื่อเสริมบุญบารมีของคุณนะคะ ให้ได้รับโชคลาภความสำเร็จในเรื่องการงานการเงินอีกเยอะแยะมากมาย สถานะไม่ชัดเจนความไม่ชัดเจนไม่เห็นเลยค่ะ เพราะคุณฉลาดมากๆ มองดูทรงแล้วคุณที่เลือกการ์ดกองที่สองอาจจะเพิ่งนะคะ ตัดสินใจดีดคนที่ทำให้คุณเสียเวลามาได้สักระยะ แล้วก็ชักพาให้คุณได้พบเจอกับความรักที่มั่นคง มีใครบางคนที่มี deep feeling ให้กับคุณ คุณกำลังจะได้เจอเขาในเร็วๆนี้ หรือถ้าได้เจอแล้วสังเกตให้ดีนะ คุณจะเจอคนที่เขาโคตรจะชัดเจนกับคุณเลย โคตรจะมั่นคงเลย ทำให้คุณรู้สึกวางใจได้ ได้ดั่งใจนะคะ คุณน่ะนะคะจะเป็น Queen of Wands คือคุณจะ attract ดึงดูดทุกสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะ ดังนั้นต้องการอะไรการ์ดกองที่สองก็พิมพ์ลงไปนะคะ สามหรือห้าข้อก็ได้ เพราะคุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้แล้วนะคะ คนมีคู่ไม่ห่วงเลย คุณทั้งคู่ขยันมาก เก็บหอมรอมริบ คุณอาจจะได้โชคลาภนะคะ จากคู่ของคุณนะ เป็นเงินก้อนใหญ่ก็ได้นะ ไปรับทาง Western Union หรือเปล่า เขาโอนให้คุณหรือเปล่า อะไรแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเงินก้อนสำหรับอนาคตนะคะ ถ้าได้เงินมา ถ้าได้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน ซึ่งมีเกณฑ์นะคะ ว่าคุณจะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน อย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วย balance ระหว่างเรื่องสร้างบุญกุศล กับ balance ในเรื่องของการทำชีวิตให้ดี แล้วบอกเลยว่า Eight of Pentacles อยู่ตรงนั้นนะคะ คุณจะได้ความรักชีวิต การงานการเงินที่มันมั่นคงมากๆนะ ใครเงินโบในบัญชีสักระยะมีเกณฑ์มีเงินเก็บเงินกินเงินก้อนในบัญชีด้วย แล้วก็มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูด้วย เรียกได้ว่า strong มากๆ happy มากๆ energy นี้บ่งบอกด้วยว่าต่อให้คุณจะโสดมานานคุณก็ไม่สนนะ เพราะคุณมีความรู้สึกว่างานเงินโคตรจะสำคัญ แต่ทำยังไงได้ล่ะ จักรวาลก็เหวี่ยงคนที่ใช่เข้ามาให้คุณด้วย แล้วก็เป็นคนที่มี deep feeling หมายถึง strong feeling หมายถึง พอเจอคุณแล้วชอบอะ ไม่ว่ายังไงก็รอได้อะ รอได้จนกว่าจะถึงวันที่ Queen of Wands ตัดสินใจนะคะ เลือกเขาหรือเธอนั่นเองนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เจอเจอคนที่ดูดีมีเสน่ห์มาก ตัวคุณในเวลานี้ก็ดูดีมีเสน่ห์และดูเซ็กซี่ในสายตาคนรอบข้างด้วยนะ คุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ใหม่ๆ ทำให้คุณรู้สึกสดใสนะ เกิดจากตัวคุณเองแหละ แต่ใครเลยจะรู้ว่า vibration เหล่านี้มันยิ่งดึงดูดให้คุณได้รับสิ่งต่างๆที่คุณเข้ามานะคะ มากขึ้นมากขึ้นจนทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ คนมีคู่ยังไม่เห็นเรื่องการแต่งงานค่ะ แต่เห็นว่าคุณจะได้โชคลาภจากคู่ของคุณและลาภก้อนใหญ่ก็กำลังจะเข้ามาด้วย เก็บหอมรอมริบเงินสำหรับอนาคตในวันข้างหน้าด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์การเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร อย่างที่ผู้อ่านบอกไปแล้วนะ แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุม ชาวราศีกันให้โชคลาภคุณนั่นเองนะคะ Energy ของเอ่อ Hermit ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหนขอให้คุณระลึกรู้อยู่ในทุกๆขณะจิตว่าฉันต้องการอะไร ฉันจะทำอะไรที่ดีในอนาคต ฉันจะสำเร็จได้อย่างไรนะ ให้ท่องไว้สามคำและจะยิ่งได้รับชัยชนะ และที่สำคัญก็คือนะคะ หนนี้เปิดมาเจอนะคะ Hermit ก็คืออย่าลืมใช้เวลาในการทำสมาธิด้วย แค่สูดหายใจเข้าและออกเบาๆบางๆก่อนที่จะลืมตาตื่นก็ได้นะคะ แล้วก็พูดสิ่งดีๆที่คุณปรารถนาหรือขอบคุณสิ่งดีๆที่คุณได้รับ คุณจะยิ่งได้รับความรักที่ดีชีวิตที่ดีอนาคตที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วยเช่นเดียวกัน แหมการ์ดกองที่สองนี่เรียกได้ว่าผู้อ่านก็ฟินตามไปด้วยเลยนะ การกองที่หนึ่งก็ยอดเยี่ยมกองที่สองก็สุดยอดว่าอย่างนั้นเถอะ เอาละ Answer of Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณ Compromise Communicate clearly ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นับจากเนี้ยอนาคตก็คือคุณจะได้ความสัมพันธ์ที่มันเรียกได้ว่า healthy เนาะ ก็คือไม่ใช่ unhealthy หมายถึงอะไร หมายถึงมันดีต่อสุขภาพใจอ่ะ มันไม่เครียด มันไม่กังวลนะคะ มันรู้สึกสบายสบายจังเลยในความสัมพันธ์ครั้งนี้ การสื่อสารดีลงตัวกับคนที่ใช่ กับคนที่ชัดเจน กับคนมีคู่นี่เรียกได้ว่าคุณทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะคะ เข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็พร้อมที่จะดูแลกันและกันนะคะ ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าอนาคตความรักของคุณมันจะกลายเป็น ความรักที่มันดีต่อสุขภาพจิต สุขภาพกายนะคะ ทำให้มีพลังแรงกายแรงใจในการที่จะใช้ชีวิตของคุณอ่ะให้มันประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น คุณโสดผู้อ่านไม่ห่วงเลยนะคะ เงินงานของคุณมันจะดีวันดีคืนแล้วก็นะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยก็จะชักพาความรักมาให้คุณด้วย แต่มันอาจจะต้องนานในการใช้เวลาเรียนรู้ แต่ผู้อ่านมองดูว่าคุณไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะ คุณต้องการอะไรที่มันทำให้คุณมีความสุข แล้วก็มันดีกับชีวิตคุณจริงๆนั่นเองนะ ขอคำแนะนำนะคะ จาก Universe นิดนึงนะ ไหนดูสิคะ อืม ให้มองไปยังเป้าหมายได้เลยนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวังไว้น่ะ มันคือเป้าหมายหลักสำคัญ ให้มองไปไปตรงนั้นแล้วก็อย่าลืมนะคะ Enter the Magic หมายความว่าจริงๆแล้วอ่ะ คุณที่เลือกการ์ดกองที่สอง คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแล คอยหนุนหลัง คอย support คอยเตรียมที่จะมอบสิ่งที่คุณต้องการให้อยู่แล้ว อย่าลืมนะคะ ก่อนจะลงมือทำอะไรก็อธิษฐานสักนิดนึงนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรให้สำเร็จไปในทิศทางไหน และขอให้ได้พบเจอทางสำเร็จในทุกๆเรื่อง ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณ ว้าว Energy ออกมาบอกว่า นับจากนี้ งานเงินชีวิตความรักจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ Energy นี้อาจจะหมายถึงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ได้ด้วย ไม่ว่าทำการใดๆก็แล้วแต่นะคะ ต่อให้เหนื่อยยากหรือมีอุปสรรคฟันฝ่าไปได้แน่นอน แต่บอกเลยว่าความเหนื่อยยากตรงนั้นน่ะ มันจะมีคนเข้ามาช่วยแบ่งเบา เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นนับจากนี้อนาคตที่ดีรอคุณอยู่และกำลังจะเข้ามาแล้ว ยืนหยัดต่อไป ทำในสิ่งที่คุณต้องการ ทำในสิ่งที่ใจคุณก็รู้ว่านี่แหละฉันแฮปปี้ถ้าผลออกมาเป็นแบบนี้ หรือต่อให้ผลลัพธ์มันจะคลาดเคลื่อน ก็ขอให้คุณเข้าใจว่ามันคือสิ่งที่จักรวาลหรือพระเจ้าของคุณเห็นแล้วว่าอันนี้ดีต่ออนาคตระยะยาวมากกว่า ก็จงน้อมรับไว้ จงมีความสุขกับชีวิต แล้วก็ขอให้คุณมีความสุขสมหวังในความรักนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ